อะไรครับขึ้นมาใหม่
ฟุกครับ
คุณฟุกนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับ ขอบคุณที่ให้เกียรติขึ้นมาร่วมในรายการ
ครับผม
ช่องรายการผมนี่ใครขึ้นมาจะขออนุญาตว่าขอไปแชร์ขอสิทธิ์อนุญาตสิทธิ์ไปแชร์ต่อในช่องแอปแดงบ้านแดงเล่าเรื่องผีริโชคได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ได้นะครับไม่ห่วงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่ห่วงครับ
เพราะว่าถ้าเกิดใครห่วงไม่ได้นี่ผมไม่ให้เล่าครับ เชิญครับผมเชิญคุณพจน์เป็นคนจังหวัดไหนครับ
ครับ ฟุกครับฟุก
ผมจำผิดคุณฟลุ๊กเป็นคนจังหวัดไหนครับผม
สงขลาครับ
ครับผม
อืมคนใต้
ครับผม
เจอผีอะไรมาครับ
ครับตอนนั้นก็เหมือนดวงตกครับ เหมือนว่าดวงตกแบบว่ามีเหตุการณ์มากมายเลยเกิดขึ้นกับชีวิต เลิกกับแฟนด้วย
โอ้
ครับก็เลยตัดสินใจ ย้ายตามแม่ไปเพราะว่าแม่รับเหมา แล้วทีนี้แกไปเหมาอยู่ที่ อยุธยาครับ ก็เลยตามแม่ไปเพราะว่าเราก็เสียครอบครัวไป พอผมเป็นเชฟโรงแรมนะครับแล้วก็ พอเสียแฟนไปก็เลย ตามแม่ไปดีกว่าไปรับเหมาประปาแม่รับทำรับเหมาประปา ก็ไปอยู่อยุธยาได้พักหนึ่ง จน งานจบ
อืม
ทีนี้เขาให้ไปต่อที่เชียงราย
ครับ
ทีนี้ก็ไปกัน ก็ไปรถกระบะสองคันก็เป็นรถผมแล้วก็รถแม่แล้วก็ลูกน้อง ก็ไปเช่าบ้านอยู่หน้ามอแม่ฟ้าหลวง
อืม
ครับ เป็นบ้านเช่า แถวนั้นจะเป็นแบบ เชียงรายจะเป็นแบบว่าเป็นอะไรที่มันถูกถูกทั้งนั้นเลยครับพวกของกินพวกบ้านเช่าพวกอะไรจะดีมากเลย
ครับ
ถูกมากแต่ว่าจะแพงพวกซีฟู้ดอย่างเดียว
อืม
ครับ ทีนี้ก็ผมก็อยู่กับลูกน้อง สามสี่คน หลังละสามสี่คนมันอยู่กันประมาณห้าหกหลังครับ
อืม
หลังละสามคน ทีนี้แม่ มีธุระต้องไปลงมาพังงากับบ้าน ก็เลยฝากบ้านที่แม่เช่า ให้ผมอยู่คนเดียว
อืม
ลักษณะบ้านแม่ก็จะเป็นแบบ ที่แกเช่าที่มันเป็นเหมือนเรือนไทยอะครับยกสูง ยกสูงแล้วก็ ครึ่งปูนครึ่งไม้
เดี๋ยวขอถามนิดนึง เรื่องที่เกิดเนี่ย
ครับ
นานกี่ปีผ่านมาแล้วครับ
ประมาณ20กว่าปีครับ
ตอนแรกผมพอดีอ่านข้อความบางคนอยู่สงขลาก่อนตอนแรกใช่ไหม
คือผมเกิดสงขลาครับแล้วก็ย้ายมาอยู่พังงาตั้งแต่
อ๋อย้ายมา
ม.1ครับ
ครับแล้วก็
ใช่ครับนานแล้ว
ย้ายอีกทีมาอยู่เชียงรายเหรอ
เปล่าครับไปทำงานเฉยๆแล้วก็กลับมาอยู่พังงาครับ
ไปทำงาน หมายถึงว่าตอนโตแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ตอนประมาณสัก30กว่า
โอ้ เล่าต่อเล่าต่อพออยู่ที่เชียงรายมาเช่าบ้าน มีลูกน้องมาด้วย
ใช่ครับเช่าบ้าน
ทำงานอะไรบอกได้ไหมครับ
ใช่ครับลูกน้อง ได้ครับรับเหมาประปาครับระบบประปา
อ๋อ
ครับกับบริษัทแต่เราเป็นผู้รับเหมา
ครับ
รับต่อเข้ามาอีกที
ครับ
ครับตอนทีนี้ก็ แม่ลงมา ปุ๊บ ฝากเอ้ยฟุกฝากให้ดูบ้านแม่หน่อยก็เลยย้าย
อืม
ผมย้ายไปคนเดียวไปนอนบ้านแม่
ครับผม
หลังเรือนไทย หลังเรือนไทยเป็น ข้างฝั่งฝาเป็นข้างขวาเป็นปูนข้างซ้ายเป็น ไม้
อืม
แล้วก็ตรงระเบียงเป็นไม้ครับ
ครับ
ผมก็ไปอยู่ทีนี้ผมไปอยู่ พอผมไปอยู่ปุ๊บ สักอาทิตย์หนึ่งก็เกิดเรื่องแปลกๆเริ่มเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ก็อันดับแรกก็คือจะมี
ครับผม
เสียงเคาะข้างผนังตรงไม้
อืม
แล้วทีนี้ผมเป็นคนแบบว่า ดื่ม เหล้าด้วยครับเหล้าแบบว่าเหล้าเถื่อนอ่ะ
อืม
มันจะแรงกว่าเหล้าขาว
อืม
เราก็เลยไม่กลัวเราก็เลยไม่กลัวทีนี้ เราก็ถีบข้างฝาเลยเพราะว่า
นิดหนึ่ง พอมีคนเข้ามาเล่าว่า
จะดังอะไรนักหนาอะไร
ผมดื่มเหล้าด้วยวันนั้นความรู้สึกพอดีผมเป็นคนไม่ดื่ม เอ๊ะแล้วที่เจอผีมัน หลอนหรือเปล่า เหล้าทำให้เบลอหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า ไม่รู้สินะ คุณฟลุกว่าไง เดี๋ยวจะเจอผีตอนเมาใช่ไหม
ใช่ครับมันจะ มันมีเป็นระดับครับตอนที่ว่าเจอจริงๆก็คือมันได้กิน แต่ตอนเนี้ยคือว่ามันแค่ เสียงข้างผนังเหมือนมีคนเคาะอะครับเคาะแบบ
อืม
อย่างเงี้ย ผมก็ตีนถีบไปก็หายไปเลย หายเป็นอาทิตย์เลย
อืม อืม
พอรอบที่สองทีนี้ผมไม่ได้กินนะตอนนั้นผมนั่งดูทีวีอยู่ประมาณหกโมงเย็น
อืม
ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงสะอื้นร้องไห้
อืม
ผมก็ไม่มั่นใจผมก็เลยหรี่เสียงทีวีเรื่อยๆจนปิดเลย จนปิดเสียงทีวีก็แน่ใจว่าเป็นเสียงผู้หญิงร้องแล้วแถวนั้นไม่มีผู้หญิงครับ
อืม ครับผม
เพราะว่าเป็นแถวนั้นเป็นลูกน้องผมหมดเลยไง
อืม
ใช่ครับก็เลยโอเคมันน่าจะใช่แล้วแหละ ทีเนี้ยมันพอผมอยู่ไปสักเดือนสองเดือนเนี่ยมันเริ่มหนัก
ครับ
คือ ตอนนั้นมัน Camfrog กำลังดังก็เล่นเล่น Camfrog อยู่กับโน้ตบุ๊ก ประมาณตี 2
อืม
ผมถอดเสื้อนะผมใส่แต่กางเกงอย่างเดียวแล้วก็ ผมก็เล่นไปเรื่อยๆสักพักนึงมีคนมาเคาะประตู
ครับ
มีคนมาเคาะประตูผมก็นึกว่าน้องชายเพราะว่าน้องชายอยู่อีกหลังหนึ่ง พี่ผมก็บอกว่าอ้าวแล้วจะไม่เข้ามาล่ะ ก็เข้ามาดิไม่ได้ล็อก เงียบ
อือฮึ
ไม่มีเสียงตอบรับ ผมก็เลยเอะใจผมก็เลยเปิด ไปดู ก็เจอครับเจอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากเลย
โอ้
ตัวเล็กๆแต่จุดผิดสังเกตคือว่าระเบียงไม้ไม่ได้ยินเสียงเขาเดิน
เจอผู้หญิงสวย
ไม่ได้ ใช่ครับไม่ได้ยินเสียงเขาเดินตรงรองเท้าเขาก็ไม่ใส่
แต่งชุดยังไง
แล้วก็เขา แต่งชุดแบบว่าชุดคล้ายๆชุดนอนครับสีขาว
อืมตอนกี่โมงเนี่ยตอนนี้กี่โมง
ๆครับ เป็น ตี 2ครับตอนนั้น
ตี 2
ใช่ครับผมนึกว่าน้องชายมาตอนแรก
อืม
แล้วผมก็สังเกตดูความผิดปกติคือ ไม่มีรถมาคือมันเป็นซอยครับมันต้องมีรถมาถึงเขาจะมาได้
ครับ
ถ้าเขาเดินมาก็มีความพยายามสูง บริเวณที่ผมอยู่ก็มีวัดด้วยครับมีวัดด้วย
อืม
ก็สังเกตหลายๆอย่างก็คือถือ เป็น คล้ายๆกับ สังคโลกอะครับเป็นในของโบราณอะ
อืม
เป็นถ้วยอะแต่ว่าบนถ้วยนั้นอะปักด้วยเทียนประมาณเกือบ5
ครับ
เล่มครับจุดไฟหมดเลย
อือฮึ
แล้วเขาก็มาถามหาคน คนชื่อต้น
อืม
ผมจำไม่ได้นะว่าชื่ออะไรแต่ว่านี่ผมสมมุติเอา
ครับผม
ผมบอกผมไม่มีครับผมอยู่เช่าบ้านมาเกือบปีแล้วครับไม่มีนะคนชื่อนี้
อืม
คงใส่จะเข้าใจผิดแล้วครับ เขาก็บอกเขาก็ย้ำอย่างเดียวว่าจะมาหาคนชื่อต้นให้ได้
อืม อืม
ผมไม่มีจริงครับเนี่ยผมอยู่คนเดียวเนี่ย
อือฮึ
ผมก็เลย ในเมื่อพูดไม่รู้เรื่องก็เลยปิดประตูครับ
ครับ
ปิดประตูไป แล้วผมก็แอบฟังเสียงเดินก็ไม่มี
อืม
เสียงเดินไม่มีอะไรเลย
อืม
พอสักพักหนึ่งผมก็เลยเปิดไปดูก็ไม่มีหายไปเลย
อืม
คือแค่ประมาณนาทีเดียวครับ
ครับ
มันจะเร็วอะไรขนาดนั้น
ไอตอนที่เราคุยกับเขาเนี่ยก็เหมือนคุยกับคนทั่วไปถูกต้องไหม
ก็เลยสงสัยว่าจะ ใช่ครับสวยด้วย สวยมาก
อืม
เหมือนญี่ปุ่นเลย
บอกที่บอกว่าเขาถือไฟมาด้วยเหรอเขาถือไฟมาด้วยเหรอ
แล้วทีนี้ ใช่ครับเสือเป็นของโบราณแล้วก็เทียนปักมา5 เล่ม จุดไฟหมดเลย
แล้ว แล้วได้มองไหมว่าเขามีเงาตัวไหมเงาอะไรไหมได้มองไหม
ไม่ได้มองเลยครับไม่ได้มองเลยเพราะว่าไม่ได้เปิดไฟหน้าบ้าน
ทีหลังทีหลัง ทีหลังจะเจออีกลองมองเพราะว่าเคยดูหนังผีไหม
ครับ
บางคนที่เขามีเซนส์เนี่ยพอมีใครมาเนี่ยเขาจะเริ่มมองเงากันว่ามันมีเงาทอดหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
ปกติคนจะมีเงา
ใช่ครับ
อ่ะขอเบรกนิดหนึ่งถามคุณฟลุ๊กด้วย น้องจอมแจมหลับหรือยังคุณกระต่ายคุณกัลยาหลับหรือยังคุณป้อม
ครับผม
และทุกคนที่ฟังอยู่
ยังนั่งดูอยู่พี่
เขาบอกว่า
นั่งดูอยู่พี่
ถามแล้วกัน คิดว่าผีมีเงาไหมผี
ฟังอยู่ค่ะ
ไม่เคยเห็นน่ะ
ไม่มีค่ะ
คุณฟลุ๊คคิดว่าผีมีเงาไหม
ผีไม่มีเงา ไม่มี
ผมคิดว่า ถ้าว่าผีแบบว่ามีพลังงานเยอะๆน่าจะมีครับ
อ๋อ
อืม
ผีมีพลังงานเยอะๆน่าจะมี จะได้ดูเหมือนคน
ใช่ครับแบบว่า โหดแค้นมากอ่ะ
จะได้ดูเหมือนคน
ใช่ครับ
มันจะมีเงาเพื่อให้เหมือนคน
ไม่มีแน่นอน
ผีมาในสภาพของวิญญาณ ไม่มีตัวตน คนเจอผีโดยมากบางครั้งก็ จะ เขาเรียกว่าอะไรจะไม่ค่อยสังเกตเงาผีจริงไหม นั้น 145ยูสถ้าวันไหนคุณเจอผีนะ
จริงครับ
ถ้ามีไฟฉายหรือมีอะไรก็ถ้าไฟฉายส่องเนี่ยมันจะหาย มันจะไม่อยู่แน่นอน อันนี้จากประสบการณ์ผมที่เคยเอาไฟฉายส่องแล้ว
ใช่ครับ
ไม่เห็นอะไรแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
แต่เรื่องของเงา ถ้าใจผมนะแต่ผมก็ไม่เคยไปจ้องมองแล้วก็ไปจดจำอะไรนะ ถ้าใจผมคิดว่าผีไม่มีเงานะ
ครับ
ครับ อ่ะเล่าต่อ
ครับก
ผ่านตรงนี้ไป
็ทีนี้ ครับ
ได้ไปถามใครไหมว่าคนนี้คือใคร
ก็ ใช่ครับตอนเช้ามาตื่นปุ๊บ ก็เริ่มถามคนในไซต์งาน ว่าเมื่อคืนถามลูกน้องก่อนว่าเมื่อคืน มีผู้หญิงมีแฟนใครมาหาหรือเปล่า เออเขามาเคาะปิดห้อง
อือฮึ
ลูกน้องบอกว่าไม่มี
อืม
ตีสองตีสามไม่มีหรอกพี่คือเขาจะเป็นชาวอาข่าครับเขาก็คนแถวนั้นแหละไม่มีพี่ไม่มี ก็เลยไปถามในไซต์งานไปถามคนละแวกนั้นแหละที่เขาขายของชำอะครับ
อือฮึ
ไปถามปุ๊บ ก็ได้ความมาว่า คือคนน่ะเสียไปหลายคนแล้วด้วยการหลับ คือไหลตายครับไหล
โอ้
ใช่ครับ คือว่าเขาจะเป็นผีนักศึกษาพูดง่ายๆครับที่ผูกคอ
อืม โอ
อันนี้คือผมฟัง้มาอีกทีนะ
อย่าบอกว่าห้องที่คุณฟลุ๊คไปอยู่นั่นนะ
ไม่ครับเหมือนเขาไปทุกที่แบบว่าเหมือนเขาแค้นมากแบบว่า
ตามหาต้น
แถว แถวมอแม่ฟ้าหลวงอ่ะโดนหมดเลย
โอ้ ก็คือว่า
ครับ
ใจเขาอะจะไปตามหาคนชื่อต้นถูกต้องไหม
ใช่ครับ
น่าจะเป็นแฟนเขาที่ทำให้เขาช้ำใจเรื่องความรัก จนเขาต้องไปผูกคอตายประชดชีวิต
ใช่ครับเขาก็เลยเรียกว่าผีแม่ไม้ ใช่ครับ
โอ้หมายถึงว่าเป็นอยู่ด้วยกันแล้วแต่แต่งงานกันหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ทิ้งเขาไปประมาณนี้
ประมาณนี้ครับที่ว่าฟังเขามานะ
ผีแม่ไม้
แต่ที่ผมรอดมาเขาบอกว่าเขาถามผมว่ามีของดีอะไรไหม
อืม
ผมบอกไม่มีแล้วตอนนั้นแล้วได้ใส่อะไรไหมไม่ได้ใส่ใส่แต่กางเกงเขาก็อ๋อเขาผีเขากลัว เสื้อผ้าไม่ได้ใส่ครับโป๊อะพูดง่าย
จริง
ๆเราไม่ได้ใส่เสื้อวันนั้น
จริงอ่ะยิ่งเขาเป็นผีแม่ไม้
เขาก็เลยไม่กล้าเข้าบ้านมา
ผมว่าไม่ใส่นี่เขายิ่งน่าจะชอบเนี่ย
ผมก็ว่างั้นแหละ
ต้องถามผู้หญิง
สวยมากครับสวยยอมรับเลย
ให้มาหาพี่โชคมั่งไงพี่โชคเรียกมาหาพี่โชคมั่ง
น้อง น้องจอมแจมถ้าน้องจอมแจมเป็นผี เจอผู้ชายไม่ใส่เสื้อหน้าหล่อด้วยหุ่นดี จะเล่นงานไหม
เล่นงานค่ะ
อือฮึ
คงไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นผ่านไปใช่ไหม
แล้วก็พอผมเล่า
แหมหลวงพี่หนูยังจีบเลยพี่โชคก็เห็น
นรกรออยู่ ต้องบอกว่าท่านลาสิกขาแล้วไม่ใช่ไปบอกหลวงพี่จะจีบเอ้ยก็จีบ
พูดผิดพูด
อย่าบอก ฮะ
ผิดไอ้ทิศไอ้พี่ทิศพี่ทิศพูดผิด
พี่ทิศนะโอเคพี่ทิศ สาวสาวฟังไว้นะอย่าไปจีบพระจีบเณรนะตกนรกนะครับผมไม่ดีเลย ยังไงต่อครับคุณฟลุ๊ก
ก็พอถามได้เรื่องแล้วก็
อ่ะ
ไปเล่าในไซต์งานทีนี้ในไซต์งานก็กลัวหมดเลย ไม่มีใครกล้าออกมาเกิน3
อืม
ทุ่มครับ
โอ้
ครับล็อกบ้านเลย
ก็น่ากลัวอยู่อะ แล้วส่วนตัวคุณฟลุ๊กเป็นคนกลัวผีเปล่า
<coughs> ใช่ ไม่กลัวครับไม่กลัว
อืมก่อนหน้าจะเจอผีผู้หญิงนี้เจอก่อนหน้ามานานไหมหมายถึงว่าเคยเจอกี่ครั้ง
เคยเจอครับเคยเจอตอนนั้นพ่อเสียครับก็เจอเรื่องแปลกๆเฉย
อ๋อ เจอเกี่ยวกับพ่อเราเองใช่ไหม
ๆใช่ครับ
อืมโดยมากถ้าเป็นผีคนที่เราเกี่ยวเนื่องผูกพันสัมพันธ์กัน ความกลัวจะลดลงแต่มีบ้างบทจะกลัวก็กลัวเยอะเลยจริงไหม
ใช่ครับ
เออ จะเสียวสันหลังบูบบ้า
เหมือนแบบศาลาข้างทางเนี่ย
อืม
ศาลาข้างทางผมนอนมาเกือบทุกที่เลยครับ
โอ้เพราะอะไรถึงไปยังไงแบบนอนในรถหรือลงไปนอนที่ศาลา
ลงไปนอนที่ศาลาเลยครับมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์โอ้
ตอนนั้นวัยรุ่นครับตอนนั้นวัยรุ่น
นอนคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่มีเพื่อน
ไม่มีครับคนเดียว
แล้วต้องจอดมอเตอร์ไซค์ไปแอบแอบไหมหรือว่าจอดข้างถนนแล้วก็นอนเลย
ใช่ครับจอดข้างถนนแล้วก็นอนเลย
ไม่กลัวเรื่องแบบคนขับมาผ่านมาแล้วดักทุบหัวจี้ปล้นฆ่าตายชิงมอเตอร์ไซค์เหรอครับ
ตอนนั้นยังวัยรุ่นครับยังคิดไม่ได้
ไม่คิดอะไร
ใช่ครับ
คุณมะนาวถามเมาเปล่า
ตอนนั้นไม่เมาครับตอนนั้นไม่ได้ยังไม่ได้กินครับมากินเริ่มกินตอนอายุ25 26แล้ว ตอนนั้นประมาณ 10 18 20
อืม อืม เออแต่บทคนที่ไม่มีวิบากกรรม
แล้วก็ตอนนี้ก็คือเลิกมา10 ปีแล้วครับเพราะว่ามีโรคประจำตัวดื่มไม่ได้
บางคนก็เกิดมาไม่มีศัตรู ไปไหนก็ไม่มีคนทำอันตรายไม่มีทำลาย อย่างกรณีผมอดีตชาติที่เคยรู้ตัวเองมาก็เป็นอดีตชาตินักรบ มันสู้รบปรบมือมาเยอะ ไปไหนถ้ายิ่งมีของมีอะไรโดยมากจะเป็นที่หมายปองของโจร จะไปทำแบบคุณฟุกไม่ได้เลยนะครับผมทำไม่ได้เลยนะ ระแวง
ใช่ใช่อันตรายอันตรายอันตราย
ระแวง
พี่โชค
แต่ว่าผมตอน
ฮะ
พี่โชคเขาบอกว่าจะมาเล่าเรื่องผีนอร์เวย์ได้ไหมประเทศนอร์เวย์ได้ไหม
นั้นแบบ สุดเลย
ได้ครับ
คะ
คุณอะไรครับ
ได้ได้ได้
เขาชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ยิ นดีต้อนรับเลยแหละครับ
88 น่ะ
โอ้ ผีต่างชาตินี่ผมอยากฟังมากเลยนะ
ขอฟังคุณฟุกอีกนิด
ประเทศนอร์เวย์
แล้วนอกจาก
ได้ครับ
นอนตรงศาลาไม่เจอผีเลย
ครับ
ผมไม่นอนแค่ผมไปรอรถผมก็เจอผีแล้วที่ศาลา ผีผูกคอตายผู้หญิง
ครับ ครับ
อ่า บางครั้งก็ต้องบอกว่า มีบางคนถามว่าทำไมถึงเจอผีทำไมบางคนไม่เจอผี มันคงเป็นเรื่องของบุญของกรรมของวิบาก
ไม่เจอเลยครับ เหมือน
ของเจ้ากรรมนายเวรของอะไรหลายๆอย่างผสมกัน
ป.1ถึงป.6อะครับผมเรียนโรงเรียนวัดแช่มอุทิศที่สงขลา
อืม
ก็ไม่คือว่ามันป่าช้าครับเดินผ่านป่าช้าก็ไม่เจออะไรเลยทุกวันเดินผ่านทุกวันเลย ดึกๆอ่ะ เพราะว่าเพื่อนเขาพ่อเขาเป็นสัปเหร่อครับ เราไปเล่น
อืม
ทอยเล่นลูกแก้วด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อน
อืม
ทอย เล่นลูกแก้วด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เจอครับ เสียงสะท้อน คุณฟีวอเตอร์ดัก
จอบนสุดนะครับ
ปิดไมค์ก่อนนะครับผม แล้วคุณ อ่านว่าอะไร ANCH Anch เหรอครับผม คุณแอนจะขึ้นมาเล่าไหม
อะไร88นะคะ อะไร S อะไร88นะพี่โชคเขาอยู่ประเทศนอร์เวย์
เดี๋ยว
ประเทศนอร์เวย์เขาจะมาเล่าผีนอร์เวย์
ให้น้องจอมลงก่อนเนาะ หรือคุณกัลยาหลับอยู่ปะเนี่ยคุณกัลยา
เอาจอมลงเลยพี่โชคเอาจอมลงเลย
ไม่เอาคนที่หลับลงก่อนดีกว่าคุณกัลยาน่าจะหลับอยู่
อืม
เงียบๆอะหลับ อ่ะคุณ
ก็อย่าไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว
แอนช์ คุณแอนช์
แอนช์
อยู่ประเทศนอร์เวย์
เชิญขึ้นมาก่อนครับผม
ไม่ไกลจากฟินแลนด์
มาแล้วมาแล้ว
เชิญเลยค่ะเชิญเล่า
สวัสดีคุณแอนช์ครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ
อืม
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
มันอยู่ประเทศนอร์เวย์ค่ะพี่ตา